เช้านี้มาแถว LAX เจอที่ส่องเครื่องบินใหม่ตรงถนน Airport Boulevard ออกมาจาก Airport หน่อยแล้วก็เลี้ยวเข้ามามันเป็น cargo ของ American Airlines ครับ แล้วก็มาสุดที่รั้วตรงนี้ติดสนามบินเลย ติดรันเวย์ เลยนั่งดูเครื่องบิน มันเป็นเครื่องบิน cargo ตรงนี้ แต่ว่ามีเครื่องบินผ่านไปผ่านมาเยอะแยะเลย ตรงนู้นไกลๆนู้นก็ American Airlines อันนั้นเครื่องบินแบบมีผู้โดยสาร เดี๋ยวดูเครื่องบินออกสักครู่หนึ่ง เพราะว่าส่วนตัวแล้วชอบเครื่องบินตั้งแต่เด็ก ไปแล้วไปแล้วไปแล้วใกล้มวกมวกชอบ ตอนเด็กๆอยากเป็นนักบินครับ แต่ความฝันที่ไปได้สูงสุดคือ ไปเล่นเครื่องบิน แถวแดนเนรมิตเมื่อสมัยเด็กๆ <laughs> ไม่มีโอกาสได้เป็นสักที นั่นคือ American Airlines ยี่ห้อนี้ Atlas นี่ไม่เคยได้ยินชื่อเลยครับ LAX เป็นสนามบินที่busy มากครับ เครื่องบินลงทุก1นาที จนถึงประมาณสักตี 2นะ ตี 2ถึงตี 5นี่จะว่างหน่อยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็busy อีกแล้วสนามบินก็ค่อนข้างจะแออัด รถในสนามบินก็ติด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 อยู่เรื่อย จริงๆ แล้วถึงเวลาที่ LAX ควรจะแยกสนามบินนานาชาติกับสนามบินในประเทศออกจากกันนะฮะแยกไปอยู่คนละสนามบินเพื่อจะให้การจราจรมันดีขึ้น ลูกสาวบอกว่าสนามบิน LAX นี่ยังเล็กกว่าสนามบินสุวรรณภูมิบ้านเราอีก ทั้งที่busy กว่า ผมว่า 3 เท่านะฮะ busy กว่าสุวรรณภูมินะก็ยังไม่มีใครใส่ใจที่จะขยายสนามบินหรือว่าทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา แล้วก็การเจริญเติบโตของธุรกิจการบินก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปี เพราะฉะนั้นอีกหน่อย LAX ก็จะเป็นอะไรที่แน่นจนขยับตัวไม่ไหว แค่ขับรถเข้ามาในสนามบินนี่ก็แทบแย่แล้วครับ นี่ Alaska Airlines นี่อยู่ Terminal 6 เอาละครับ ก็ไม่ทราบว่าจะถ่ายมาให้ดูทำไม <laughs> แต่ว่าเผื่อท่านใดชอบเครื่องบินเนาะให้ลูกๆดูอะไรเงี้ยคงโอเค American Airlines แล้วก็ถ้าอยากมาดูเครื่องบินหรืออยากพาลูกๆมาดูเครื่องบินใกล้ๆนะครับ ใน LAX ดูไม่ได้เราก็ขับออกมาจากสนามบินเลี้ยวขวาโทษทีขับมาจากสนามบินเข้าถนน Century Boulevard Century Boulevard เลยมาสักนิดเดียวครับสองไฟแดงก็จะเจอ Airport Boulevard เลี้ยวขวาเข้ามา ก็จะเจอคลังสินค้า cargo ต่างๆ ก็เลี้ยวเข้ามาจนสุดลองหาดูนะครับ มาจนสุดรั้วก็จะสามารถพาเด็กๆมาดูเครื่องบินขึ้นลงแถวนี้ได้สะดวกไม่มีใครไล่ไม่มีใครว่านะครับบ๊ายบาย